บานาน่า Top สิบ คลิปนี้ขอเสนอ ห้า ยานพาหนะไฟฟ้า ไม่ต้องพึ่งน้ำมัน สู้วิกฤตน้ำมันแพง ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่วิกฤตเรื่องค่าครองชีพมากๆ เพราะบรรดาของทุกอย่างพาเหรดกันขึ้นราคาแบบฉุดไม่อยู่ และที่หนักที่สุดก็คือน้ำมันนี่แหละครับ ที่กำลังราคาพุ่งทะยานสวนทางกับเงินเดือนสุดๆไปเลยทำให้ทุกวันนี้เนี่ยแทบอยากจะโยนกุญแจรถทิ้ง แล้วเดินไปทำงานให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยครับ แต่มันก็คงทำไม่ได้หรอก ดังนั้นเนี่ย บานาน่า Top สิบ คลิปนี้ เลยมีทางออกดีๆมาแนะนำกันกับยานพาหนะไฟฟ้าที่จะพาเราไปถึงจุดหมาย โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดใช้ได้ในระยะยาว โดยไม่ต้องมานั่งสนใจราคาน้ำมันแพง แถมยังรักโลกอีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ของดีๆ ก็ไปดูกันเลย EM E-Folding Bike EM ทู เริ่มยานพาหนะอันแรกครับกับจักรยานไฟฟ้าราคาดีๆ ใช้งานง่ายๆกันก่อนเลยกับ EM E-Folding Bike EM ทู จักรยานไฟฟ้าพับได้เหมาะสำหรับการเดินทางในเมือง เพื่อเลี่ยงรถติดและสะดวกการเดินทางเช่นในมหาวิทยาลัย ด้วยดีไซน์การออกแบบให้จักรยานไฟฟ้าสามารถพับเก็บได้ดูคล่องตัวทำให้คุณสามารถพับแล้วเก็บไว้ข้างโต๊ะทำงานแบบไม่เปลืองพื้นที่ หรือจะพับเพื่อเดินทางต่อด้วยรถสาธารณะก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะมีน้ำหนักไม่เยอะเพียงแค่ สิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น ตัวจักรยานไฟฟ้าพับได้ อี เอ็ม ทู มากับล้อขนาด สิบหก นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เหมาะกับคนตัวใหญ่ๆ ขี่ได้สบายๆ มากับการใช้งาน สอง โหมด เปลี่ยนโหมดเพียงกดปุ่มที่แฮนด์ โดยจะมีโหมดใช้งานได้ทั้งการปั่นขี่เอง สามารถปั่นได้ยามแบตใกล้หมด และโหมดไฟฟ้า ด้วยการบิดใช้งานที่มือขวา เพื่อทุ่นแรงในเวลาที่เร่งรีบ ด้วยน้ำหนักที่เบา จึงสามารถทำความเร็วได้สูงถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับจอแสดงผล แอล ซี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ และความเร็วเป็นตัวเลข และใครที่เลิกงานดึกๆ ต้องใช้งานตอนกลางคืน ตัว อี เอ็ม ทู ก็มีไฟฟ้าที่ส่องสว่าง ให้การเดินทางของเพื่อนๆนั้นปลอดภัยอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ที่ใครๆกลัวว่าจะใช้งานได้นานไหมเนี่ย ก็บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ตัวจักรยานมาพร้อมกับแบตเตอรี่ชาร์จไฟแบบลิเธียมไอออนที่สามารถถอดออกไปชาร์จนอกตัวเครื่องได้ โดยในการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ระยะเดินทางได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งเวลาการชาร์จแบตนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมง ตามจำนวนแบตที่เหลือ และมีอายุแบตอยู่ที่การชาร์จ หนึ่งพัน รอบ ด้านการรับประกันก็ครอบคลุมครับ ประกันตัวถัง ห้า ปี มอเตอร์ สาม ปี และแบตอีก หนึ่ง ปี ถือว่าเป็นจักรยานที่ให้เพื่อนๆประหยัดค่าใช้จ่ายจากค่าน้ำมัน และสะดวกในการเดินทางอีกด้วย EM E-Folding Bike EM ทู ราคา หนึ่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท DYU Electric Bike วี วัน ก็ยังอยู่กับจักรยานไฟฟ้าเหมือนเดิมกับ DYU Electric Bike วี วัน ที่ขยับสเปคและดีไซน์ขึ้นมามากกว่าเดิม DYU Electric Bike วี วัน เป็นจักรยานไฟฟ้าที่โดดเด่นด้วยงานดีไซน์ดูน่าขี่มากๆ ตัวจักรยานเนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัม มีจอ แอล ซี ดี ขนาดพอเหมาะบอกสถานะการใช้งานของจักรยาน ตัวจักรยานมีขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ด้วยการออกแบบโครงสร้างรูปสามเหลี่ยมทรง V-shape ตามหลักทางเลขาคณิตที่เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดทำให้ได้เฟรมของจักรยานที่แข็งแรงทนทานเรียบง่ายและดูทันสมัย รับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม มาพร้อมกับล้อลมขนาด สิบสอง นิ้ว แบบไม่มียางใน ยากต่อการที่ยางเนี่ยจะรั่ว พร้อมดิสเบรกทั้งหน้าและหลังยังไม่พอ เพราะยังมากับไฟหน้าและหลังแบบ แอล อี ดี ที่สว่าง มองเห็นง่ายในยามค่ำคืน แถมยังมีรีโมทไร้สายและระบบสัญญาณกันขโมย เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจักรยานคันนี้จะสามารถจอดไว้ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวหาย นอกจากดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นสง่าแล้ว เรื่องการใช้งานก็ดีสุดๆ จักรยานคันนี้ครับสามารถทำความเร็วได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเบาะมีความใหญ่และนุ่ม สามารถขี่ได้นานไม่รู้สึกเมื่อย มีโช้คหน้าเป็นกระบอกคู่ และโช้คหลังแบบเดี่ยว ทำให้รองรับการใช้งานได้แทบจะทุกพื้นผิว โหมดการใช้งานก็มีให้เลือก สาม โหมด เป็นแบบปั่นเอง ระบบไฟฟ้า และ Pedal Assist ระบบอัจฉริยะที่ทำให้เพื่อนๆสามารถใช้งานได้มากขึ้นจากเดิม ยี่สิบห้า กิโลเมตร กลายเป็น สี่สิบห้า กิโลเมตร และจักรยานคันนี้ยังมากับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ ทำให้ทนน้ำทนฝุ่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการชาร์จแบตครับก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้ เวลาในการชาร์จก็อยู่ที่ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็พร้อมใช้งานต่อเลยทันที DYU Electric Bike วี วัน ถือว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าดีไซน์สวย ทนทาน แข็งแรงที่เหมาะกับคนเมือง ที่สามารถใช้งานในระยะใกล้ๆ หรือที่เรียนไม่ไกลจนเกินไป ใครที่สนใจก็จัดไปได้เลย รับรองไม่ต้องปวดหัวเรื่องราคาน้ำมันอีกเลย DYU Electric Bike วี วัน ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท Ninebot Mini Pro ยานพาหนะสู้วิกฤตน้ำมันแพงรุ่นต่อมาเอาใจวัยรุ่นสาย extreme กันนิดนึงละกันกับ Ninebot Mini Pro สกูตเตอร์ไฟฟ้ารูปแบบ Self Balance แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ Self Balance ที่ดูแล้วน่าจะใช้งานยาก แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานควบคุมง่ายมากๆ ตัว Mini Pro ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ตัวก้านบังคับเนี่ยสามารถปรับความสูงได้เล็กน้อยสำหรับคนที่ขายาว แถมยังสามารถบังคับเลี้ยวได้จากตัวก้านได้เลย และหากใครที่จะเอาเข้าไปในสถานที่ที่ห้ามเล่นสกูตเตอร์แล้วก็มีบาร์ลากสำหรับลากจูงอีกด้วย และที่สำคัญยังมีโหมดผู้ที่เริ่มใช้งานใหม่ เมื่อเริ่มต้นใช้งานใหม่ต้องวิ่งให้ถึง หนึ่ง กิโลเมตรก่อนให้ชำนาญก่อนนะครับ เพื่อปลดล็อกระบบต่างๆ เพื่อความปลอดภัย ทีนี้แหละใครก็สามารถขี่ได้เลย เรื่องความปลอดภัยว่าโอเคแล้วนะครับ เรื่องสเปคการใช้งานเนี่ยก็ไม่ต่างกัน Ninebot Mini Pro รองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สิบ กิโลกรัมขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม และด้วยมอเตอร์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ให้กำลังเยอะ จึงทำให้สกูตเตอร์ตัวนี้ทำความเร็วได้ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้ววิ่งระยะทางสูงสุดถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ สี่ ชั่วโมง และเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ เรื่องการขึ้นเนินนั้นทำได้ไหมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าขึ้นเนินได้ไม่มีปัญหาในระดับความลาดชันที่มุมเอียง สิบห้า องศา ส่วนหลุมขรุขระก็ลุยได้เลย เพราะมากับล้อลมขนาด สิบจุดห้า นิ้ว ยากมากเลยนะครับที่ยางจะแตกและรั่ว ส่วนเรื่องกันน้ำเนี่ยก็มากับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ สามารถขี่ในสภาพฝนปรอยๆได้เลย ยังยังไม่จบเท่านั้นครับ สกูตเตอร์ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับแอป Segway ที่สามารถบังคับปรับแต่งล็อกเครื่องหรือ tracking การเดินทางของสกูตเตอร์ตัวนี้ก็สามารถทำได้อีกด้วย เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าให้ความสบายใจในเรื่องความทนทานครับ Ninebot Mini Pro มากับ ยู แอล Certified มาตรฐานที่ความปลอดภัยในการผลิตออกโดยประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าสกูตเตอร์ตัวไหนจะเข้าไปขายในประเทศสหรัฐอเมริกาต้องปลอดภัยทนทานใช้งานได้นาน Ninebot Mini Pro ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท Ninebot Kickscooter Air T สิบห้า มาถึงยานพาหนะสู้วิกฤตน้ำมันแพงตัวที่ สี่ กันแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเอาใจเพื่อนๆที่อยากจะได้ยานพาหนะสไตล์มินิมอลใช้งานง่ายพกพาสะดวกกันบ้างกับ Ninebot Kickscooter Air T สิบห้า ที่เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นตลอดปีที่ผ่านมา Ninebot Kickscooter Air T สิบห้า เป็นสกูตเตอร์พกพาที่ไปไหนต่อไหนกับเราได้ทุกที่ด้วยดีไซน์เล็กน้ำหนักเพียง สิบจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นทำให้สามารถพับได้ใน หนึ่ง วินาที แล้วหิ้วหรือลากขึ้นรถไฟฟ้า หรือลงรถไฟฟ้าใต้ดินสบายๆเลยแหละครับเพราะขนาดจะเหลือเพียงแค่ แปดจุดเจ็ด นิ้ว และเห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็แข็งแรงทนทานเอาเรื่อง เพราะใช้วัสดุอย่างแมกนีเซียมอลลอย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความแข็งแรงเหมือนกับอลูมิเนียมอลลอย แต่มีน้ำหนักเบา และมีความพรีเมียมมากกว่า สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม แถมยังเพิ่มลูกเล่นให้ตัวสกูตเตอร์ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้วยไฟเส้น แอล อี ดี Accent Light สวยงาม ดูล้ำสมัย สามารถเปลี่ยนสีจากแอปได้ทั้ง Android และ iOS และไฟเบรกที่มีแถบรอบทิศทาง สามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้น เรื่องการขับขี่ตัวนี้นะครับมากับล้อหน้าจะมีขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้ว ส่วนล้อหลังจะมีขนาด หก นิ้ว ซึ่งในล้อแต่ละล้อจะมี พี ยู Foam อยู่ด้านในด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องลมยางรั่ว ด้านความเร็วครับก็มีให้เลือกความเร็วถึง สี่ โหมด สามารถเลือกตามความเหมาะสมตามการใช้งาน เริ่มจาก Pedestrian Mode ความเร็วสูงสุด หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับการขับขี่บนทางเท้าที่ต้องใช้ความเร็วน้อยๆ Energy Saving Mode โหมดประหยัดพลังงาน ความเร็วสูงสุด สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Standard Mode โหมดความเร็วทั่วไป ความเร็วสูงสุด สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Sport Mode ให้ความเร็วที่เร็วที่สุดที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมทั้งมี Cruise Control อัจฉริยะ สามารถควบคุมสกูตเตอร์ได้เหมือนกับใช้สกูตเตอร์ที่ไม่ใช่ไฟฟ้า เมื่อสกูตเตอร์เริ่มออกตัวก็สามารถล็อกความเร็วปัจจุบันได้ และสามารถเพิ่มความเร็วจากการแตะอีก หนึ่ง หรือ สอง ครั้ง หากต้องการชะลอความเร็วก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแตะที่ระบบเบรก รวมถึงระบบเบรกแบบ Regenerative สามารถดึงพลังงานไฟฟ้ากลับเข้าไปที่ตัวเครื่อง ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบลิเธียม ส่วนขนาดความจุครับมาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์เกรดเดียวกับที่ใช้ในรถไฟฟ้า อี วี ระบบ บี เอ็ม เอส มีระบบป้องกันความร้อนสูง หรือการชาร์จไฟที่นานเกินไป โดยใช้ระยะเวลาในการชาร์จให้เต็มเพียงแค่ สี่ ชั่วโมง ต่อการใช้งานสูงสุด สิบห้า กิโลเมตร ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ที่เป็นมิตรต่อการใช้งานมากถึงมากที่สุดเลยครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่อยากจะได้ไว้ใช้งานในระยะใกล้ๆ หรือเอาไว้ใช้เพื่อเดินทางต่อกับรถสาธารณะนั่นเองแหละครับ Ninebot Kickscooter Air T สิบห้า ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Segway eMoped เอ สามสิบห้า มาถึงตัวสุดท้ายนะครับที่บอกได้เลยว่านี่แหละคือสุดยอดของการเดินทางแบบไร้น้ำมัน กับจักรยานไฟฟ้าทรงมอเตอร์ไซค์กับ Segway eMoped เอ สามสิบห้า ที่เหมาะกับการเดินทางทั้งใกล้และไกลของคนเมืองจริงๆ Segway eMoped เอ สามสิบห้า มากับดีไซน์น่าใช้ มีจอ แอล อี ดี บอกสถานะ มีไฟหน้าและไฟหลังเป็น แอล อี ดี ให้ความสว่างแม้เปิดตอนกลางวัน ตัวโครงสร้างของจักรยานมีความแข็งแรง โดยการผลิตด้วยเทคนิคพิเศษทำให้ในตัว body ของตัวจักรยานที่มีความแข็งแรงทนทาน ทนต่อรอยขีดข่วน รองรับน้ำหนักคนขี่ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และการันตีคุณภาพของสีด้วย Xenon Lamp Test ที่ช่วยรับรองได้ว่าสีของตัวเครื่องจะให้ความรู้สึกใหม่สวยงาม ตลอดเวลาไม่มีการลอกหรือซีด ตัวล้อมากับล้อลมขนาด สิบสี่ นิ้ว บวกกับโช้คหน้าและหลังแบบคู่ พร้อมดรัมเบรกทั้งหน้าและหลัง ให้ความหนึบของเบรกไม่ก่อให้เกิดอันตรายในการเดินทาง ด้านการขับขี่ Segway eMoped เอ สามสิบห้า มากับมอเตอร์ขนาด สี่ร้อย วัตต์ สามารถทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำระยะได้ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และยังมีระบบปั่นกระแสไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ เมื่อรถมีการชะลอความเร็ว เพื่อยืดระยะทางในการใช้งานต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งที่เรียกว่า Energy Recovery นอกจากนี้ครับ สเปคที่ว่ามาแล้วยังมีระบบอัจฉริยะเพื่อให้การใช้งานนั้นง่ายและปลอดภัยอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดเครื่องล้ำสมัยด้วย เอ็น เอฟ ซี Smart Key ที่สามารถเปิดปิดเครื่องได้โดยใช้การ์ดแตะหน้าจอหนึ่งครั้ง ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ถูกติดตั้งไว้บริเวณที่นั่งและขาตั้ง โดยเครื่องจะสามารถทำงานได้เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่ามีผู้ขับขี่นั่งอยู่บนเครื่อง และเอาขาตั้งขึ้นเท่านั้น หากขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง เครื่องจะไม่ทำงานทันที ทำให้ไม่เกิดความเสียหายแก่ตัวสกูตเตอร์ครับ โดยรวมแล้วเนี่ย Segway eMoped เอ สามสิบห้า ถือว่าตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการลดภาระค่าน้ำมันสุดๆ ด้วยความเร็วการออกแบบ และความสบายในการขี่ ตัวนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆเลยทีเดียวแหละครับ Segway eMoped เอ สามสิบห้า ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับยานพาหนะไฟฟ้าที่ BaNANA Top Trend เอามาฝากกัน น่าจะมีรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานเพื่อนๆกันบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญยังไงซะเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันอีกต่อไปแล้วครับ ทีนี้ก็จะได้มีความสุขกับการเดินทางไปทำงานไปเเรียนแบบยิ้มยิ้มได้แน่นอน และหากใครสนใจอยากจับอยากทดลองการใช้งานจริงๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าร้านบานาน่าหรือร้าน บี บี Beyond the Box ทุกสาขาหรือจะช็อปออนไลน์กันก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ก็ได้เช่นเดียวกัน และก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับก็ขอถามเพื่อนๆกันหน่อยละกันว่าอยากให้บานาน่าของเราเนี่ยทำคลิปแนะนำสินค้าอะไรกันอีก สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลย ส่วนบานาน่า Top สิบคลิปนี้นะครับผมโดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ